สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru-tik และบทเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล 3 วันนี้ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ครอบครัวของเรา เรื่องที่ 5 กิจกรรมในครอบครัว วันนี้เราจะมาดูกันซิว่า กิจกรรมอะไรบ้างที่เราสามารถทำร่วมกันกับคนในครอบครัวได้ เพื่อสร้างความรัก ความอบอุ่นให้กัน เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องที่ 8 วันครอบครัว อนุบาล3เล่ม1ช่วงวันหยุดสงกรานต์มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน คุณพ่อจะพาคุณแม่ น้องก้องและน้องโบ กลับไปเยี่ยมคุณย่าทวดที่บ้านริมคลอง ชัยโย ได้เล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านคุณย่าทวด น้องก้องพูดเสียงดังด้วยความดีใจ แล้วเราจะได้ไปรดน้ำขอพรจากญาติผู้ใหญ่กันด้วยนะจ๊ะ คุณแม่พูดเสริมและเล่าต่อว่า ช่วงวันหยุดสงกรานต์เป็นวันที่สมาชิกในครอบครัวจะได้มาอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น จึงถือเอาวันที่ 14 เมษายนของทุกปี เป็นวันครอบครัวด้วยนะ แล้วคุณพ่อก็ให้ทุกคนไปจัดกระเป๋า เตรียมไปบ้านคุณย่าทวดในวันพรุ่งนี้ น้องก้องและน้องโบรีบวิ่งไปเตรียมของทันที ระหว่างนั่งรถไปบ้านริมคลอง คุณพ่อเล่าให้ฟังว่า
คุณย่าทวดเป็นคุณแม่ของคุณปู่ และคุณปู่คุณย่าก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของป้าปู
น้องโบทำท่างงๆ แล้วถามคุณพ่อว่า แล้วใครแก่กว่ากันคะ ก็ต้องคุณย่าทวดสิ พี่ก้องรีบบอกน้องโบ
ใช่จ้ะ ปีนี้คุณย่าทวดอายุ 94 ปีแล้ว
คุณพ่อบอกและเล่าต่อว่า
คุณย่าทวดแก่มาก หูฟังไม่ค่อยได้ยิน เวลาคุยกับคุณย่าทวดต้องพูดเสียงดังๆ ส่วนคุณปู่กับคุณย่าก็เจ็บหัวเข่าบ่อยๆ ป้าปูกับลุงสอนต้องผลัดกันจูงเพราะกลัวหกล้ม
เดี๋ยวตอนคุณพ่อกับคุณแม่แก่ๆ ผมจะช่วยจูงนะครับ น้องก้องบอก คุณพ่อกับคุณแม่หัวเราะ และบอกว่า ขอบใจจ้า
ขอบใจจ้า
เมื่อไปถึงบ้านริมคลอง คุณพ่อ คุณแม่ น้องก้อง และน้องโบ เข้าไปสวัสดีคุณย่าทวด คุณปู่ คุณย่า ลุงสอน และป้าปู ทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับด้วยความดีใจ นั่งคุยกันสักพัก คุณแม่ก็ชวนป้าปูไปเตรียมขันใส่น้ำ เจือด้วยน้ำหอม และโรยด้วยกลีบดอกไม้ ยกมาวางบนโต๊ะตัวเล็ก น้องก้องก็ช่วยยกขันรองน้ำกับขันใบเล็กสำหรับตักน้ำหอมมาไว้ด้วยกัน แล้วลุงสอนก็เริ่มนั่ง ตักน้ำรดที่ฝ่ามือคุณย่าทวด คุณปู่ คุณย่า พร้อมกับอวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ท่านก็ให้พร แล้วป้าปู คุณพ่อ คุณแม่ น้องก้องและน้องโบ ก็รดน้ำผู้ใหญ่กันไปตามลำดับอย่างอบอุ่น เมื่อรดน้ำผู้ใหญ่เสร็จแล้ว คุณพ่อให้เด็กๆออกไปเล่นน้ำกันได้ เย้ เสียงน้องก้องและน้องโบดังขึ้นพร้อมกัน ทุกคนต่างก็วิ่งไปที่ก๊อกน้ำทันที น้องก้องเปิดน้ำใส่เต็มกะละมัง น้องโบรีบตักน้ำรดน้องก้องก่อนเพื่อน น้องปั้นก็ถือปืนฉีดน้ำยิงน้องโบ เด็กๆเล่นน้ำและส่งเสียงดังเจี๊ยวจ้าวกันอย่างสนุกสนาน ได้เวลาทานอาหารแล้วจ้า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถิดเดี๋ยวจะไม่สบาย ป้าปูเรียกเด็กๆทั้งสองคน และพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เสร็จแล้วทุกคนก็ไปนั่งรับประทานอาหาร 1 2 3 4 น้องโบนับจำนวนคนบนโต๊ะอาหาร น้องก้องก็พูดขึ้นว่า วันครอบครัวทุกคนก็ต้องมาอยู่ด้วยกันเยอะๆ อย่างที่คุณแม่บอกไงล่ะ แล้วทุกคนก็หัวเราะกันอย่างมีความสุข
ความรัก ความอบอุ่นของครอบครัว เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถสร้างได้โดยผ่านการอยู่ร่วมกันของครอบครัว วันนี้คุณครูขอเสนอ 5 กิจกรรมที่ทำร่วมกันในเวลาที่ทุกคนอยู่รวมกันอย่างพร้อมหน้านะคะ เพื่อเติมความรัก สร้างความผูกพันให้ครอบครัว เป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ใครๆก็สามารถทำได้ ทำอาหารร่วมกัน สร้างสรรค์มื้ออาหารแสนพิเศษ ด้วยการให้ทุกคนในบ้านช่วยกันทำอาหาร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นอกจากจะได้ทำอาหารแล้ว ยังได้รับประทานอาหารอร่อยๆ ฝีมือของทุกคนในบ้านอีกด้วยค่ะ ช่วยกันตกแต่งบ้าน ทุกคนในบ้านช่วยกันประดับตกแต่งบ้านในเทศกาลต่างๆ เช่น ปีใหม่ คริสต์มาส หรือจะเป็นการช่วยกันทำความสะอาดบ้านในช่วงวันหยุด ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะคะ ที่จะทำให้คนในบ้านรักกันมากขึ้น เสียงเพลงคือสิ่งที่สร้างความสุขให้แก่ทุกคน การได้ร้องคาราโอเกะกับครอบครัว สร้างบรรยากาศครื้นเครงในวันหยุด ทำให้ทุกคนในครอบครัวได้คลายเครียด เป็นอีกกิจกรรมที่หลายคนชื่นชอบค่ะ กิจกรรมที่เล่นเป็นกลุ่ม เช่น การเล่นโดมิโน ต่อจิ๊กซอว์ สามารถเล่นได้หลายคน เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนได้มีปฏิสัมพันธ์กัน ได้ทั้งความสนุกและความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ สำหรับครอบครัวที่มีพื้นที่ว่างนอกตัวบ้าน การช่วยกันปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกกิจกรรมที่ดี จะปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงาม หรือผักสวนครัวไว้ใช้ประกอบอาหารก็ได้ นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันแล้ว ยังทำให้บ้านมีชีวิตชีวาน่าอยู่ขึ้นอีกค่ะ
ฝึกสะกดคำศัพท์
W wed แต่งงาน W wed แต่งงาน W wed แต่งงาน B bed เตียงนอน B bed เตียงนอน B bed เตียงนอน R red สีแดง R red สีแดง R red สีแดง
ใบงานเสริมทักษะหน่วยที่ 8 เรื่องที่ 5 คำชี้แจง เด็กๆช่วยกันเขียนเรียงลำดับตัวเลข 51 ถึง 60 ลงในช่องว่างให้ครบถ้วน แล้วบอกด้วยว่ากิจกรรมในครอบครัวที่เด็กๆเห็นจากภาพมีกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปเลยนะคะ แล้วก็สนทนากับคุณพ่อคุณแม่เรื่องกิจกรรมที่ผ่านมา อย่าลืมเขียนชื่อและชั้นอนุบาลด้วยนะคะ ใบงานสร้างสรรค์หน่วยที่ 8 เรื่องที่ 5 คำชี้แจง เด็กๆวาดภาพลายเส้น ภาพน้องก้องกับคุณพ่อเตะฟุตบอลเล่นกัน ตามแบบและระบายสีให้สวยงาม จบไปแล้วนะคะ 5 กิจกรรมสานสัมพันธ์รักในครอบครัว ครั้งต่อไปคุณครูจะมาแนะนำเกี่ยวกับใบงานสำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้คุณ Kru-tik ต้องขอตัวก่อน เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ